สวัสดีค่ะทุกคนเราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในด่านการเดินทางสู่แอนตาร์กติกานะคะตอนนี้จะไปเปลี่ยนชุดกันก่อน ข้างใน เอากระเป๋าเสื้อแล้วก็แว่น แล้วก็ไปเดินทางกัน <coughs> ตามเพื่อนไป หรือเปล่า นู่นเราจะไปฝั่งนู้น เอาธงไม่ได้ สำรวจอะไร สำรวจได้ ไปไป ไปเจอบันไดแล้ว ขึ้นมา ขึ้นมา เราจะไปลอดถ้ำกัน นี่ มันคือถ้ำของเรา ไอ้คาด อุ้ยอุ้ย อู้เลือดยุบ เลือดเหลือ91นี่มาได้ <coughs> ฮึบ ไม่เป็นไร นี่ต้องเกิดตกบันไดแล้ว ตอนนี้ตี 3เกือบเช้าแต่ยังไม่เช้า ตะวันตก มันมืดมาก มองมันไม่เห็นเลย ฮึบ ฮึบ เดินทางต่อ เข้าได้ไหม การบ่ายขึ้นของ อะไรไม่รู้ ต้องผ่านอันนี้ไปก่อน ต้องไปให้สุดถึงเส้นชัย และถ้าจะถึงเดินได้ในทางนั้น มันมืดมากแล้วเราจะผ่านกันไหมเนี่ย ฮึบ ผ่านผ่าน เฮ้ย มีบันไดขาด โอ้ ดีนะผ่าน ผ่าน ผ้าของน้ำแข็ง มันมีน้ำแข็งเกาะอยู่ ผ่านได้ดี ทิศใต้คือไง ไปได้ไหม ทิศตะวันอ๋ออ๋ออ๋อ ทำไมมันมืดจังอ่ะ มันมืดมาก เฮ้ย เช้าแล้ว yes มองเห็นสักที อุ้ยมันสูงมากเลยนะ ไปทางไหนอะนอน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 เพื่อน เจอเพื่อนด้วย เราไปหาเพื่อนกัน มันขึ้นไม่ได้ใช่ไหมมันติด คือทางมันแบบ นี่ ทางขึ้น อุ้ยอุ้ย น่ากลัวมาก มาถึงแล้ว เข้าถ้ำ ไม่รู้ใช่ถ้ำเปล่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เดินบนสลิง อ๋อเราต้องกางแขน ไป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  อ๋อ เรามาถึง แล้ว แต่ สูงมาก มันคืออะไร ขั้นสูงหนึ่ง นู่นต้องไปทางนู้นให้ได้ เมื่อเราจะเห็นอะไรสักอย่าง นู่นไง เพื่อนเดินอยู่บนบันได ฮึบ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  เพื่อนผ่านได้ กระโดดอุ้ย อุ้ย น่ากลัวมาก อุ้ยอี น่าเสียวมากเลยอะน่ากลัว แล้วเราก็ต้องมาเดิน ทาง เฮ้ย บันไดมันโยกอะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยใจเต้นแรงเรามาดูเพื่อนข้างหลังกัน ไม่มีตัวอะไรไม่รู้อะเห็นไหม เพื่อนรอดแน่ ไปละ อ๋อบนไม้ เอ้า มันเดินไม่ได้อะ ไม่ได้ พูดแค่นี้ นี่ผ่านมาแล้วล่ะ ค่าหนึ่ง อุ้ย เราผ่าน ฉันจะไปไหน เอาอะไรไม่ได้เลยอ่ะ นอนให้ไม่นอน ไปเดินทางกันต่อ เราจะมาดูอะไรกันก่อน เข้าไม่ได้ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย